เฮ้ย เฮ้ย
Elbow, elbow. Uppercut, uppercut.
Thirty seconds left in the final round.
มวยดีกว่าไอ้ดำ
ไหวว่ะ
เออหนึ่งสองอัปเปอร์คัตหนึ่งสองอัปเปอร์คัตตลอดเลย
เปิดหน้า ไม่ทำ
ต่อยต่อยฉลาดกว่า
นี่ยกสามยกแล้ว
ชนะแล้ว
ในชนะ อ่ะแล้วเต็มแล้วไปอยู่ไหวเนี่ยข้างบนนั้น